สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านวันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ กับดิฉัน Ami ครูสอนหมอดูพลังตัวเลขนะคะ และไพ่ยิปซีค่ะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ก็เป็นการดูดวงชะตาของชาวราศีกันนะคะ ระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้นะคะ การดูของดิฉันค่ะจะมุ่งเน้นดูดาวที่จรหรือดาวที่เดินเป็นหลักเลยนะคะไพ่ยิปซีก็จะดูพลังงานนะคะ ในช่วงระหว่างวันที่หนึ่ง สามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ค่ะ ในส่วนของดาวจะมีการเดินนะคะ เป็นการเดินแบบจรสองรอบนะคะ นั่นก็คือช่วงระหว่างหนึ่งจนถึงยี่สิบเอ็ดและหลังจากนั้นก็จะเป็นหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงสิ้นเดือนอีกหนึ่งรอบนะคะ ก็จะเป็นดาวเล็กๆที่มีการอ่าเขาเรียกว่าจรนั่นเองประจำเดือนนะคะ ส่วนดาวใหญ่ค่ะก็ยังคงเดินระยะยาวนะคะ ประมาณสามดาวหลักๆ ก็ส่งผลต่อชะตาชีวิตนะคะ ก็เรียกว่าเป็นเกณฑ์นะคะ ฉะนั้นการดูของดิฉันในครั้งนี้ค่ะ จะมุ่งเน้นดูแบบเกณฑ์ไม่ได้เจาะจงดวงชะตาของเพื่อนๆท่านใดโดยเฉพาะนะคะ เพราะการดูดวงไม่เกี่ยวกับวันเดือนปีเกิดนะคะ ฉะนั้นนะคะ พลังไพ่ก็ดีตัวเลขก็ดีค่ะ ถ้าเป็นจุดดีจุดแข็งจุดที่นะคะ เป็นคำแนะนำตรงนี้ก็สามารถไปปรับไปใช้กับชีวิตได้ค่ะ แต่ถ้าด้านลบๆพลังงานไม่ดีพยากรณ์แล้วไม่ใช่ตรงนี้เพื่อนๆสามารถใช้วิจารณญาณได้ค่ะ ติดทิ้งไปได้เลยค่ะนะคะ เลือกรับเฉพาะด้านดีๆไว้ค่ะนะคะ ด้านที่เป็นด้านลบเราก็ให้ระมัดระวังนะคะให้ใช้ดุลพินิจก็แล้วกันนะคะ เรามาเริ่มดูจากไพ่ยิปซีกันก่อนเลยค่ะ ไพ่ยิปซีนะคะ จะดูแบบนะคะ พลังไพ่เจ็ดใบนะคะ ระยะสั้นๆเป็นหลักนะคะ ระยะสั้นๆนะคะ มา มาดูกันค่ะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่เจ็ดใบของชาวราศี นะคะ มากันค่ะ ช่วงนี้ค่ะ ค่ะ มาดูกันค่ะนะคะ เรามาเริ่มตั้งแต่ใบแรกก่อนเลยค่ะนะคะ ไพ่ใบแรกของชาวราศีตุล โอ้โห เป็นไพ่ถือว่าเป็นไพ่ดีเช่นเดียวกันนะ ไพ่ใบนี้ค่ะ ก็เป็นไพ่เหรียญนะคะ อยู่ในตำแหน่งตัวตนนะคะ และถือว่าเป็นไพ่ดีค่ะ สื่อถึงอะไร สื่อถึงตัวตนของชาวราศีกันช่วงนี้ค่ะนะคะ อ่ะ เป็นช่วงที่ชาวราศีกันนะคะ กำลังรอคอยนะคะ นะ กำลังนะคะ กำลังรอคอยค่ะนะคะ ไพ่ใบนี้ด้านความคิดความรู้สึกคือนะคะ ความรู้สึกเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ ความรู้สึกเรื่องการเงินนะคะ ความรู้สึกเรื่องการดูแลอุปถัมภ์คนนะคะ อ่ะ นอกจากนี้ค่ะ ชาวราศีกันเป็นคนที่มีจิตใจดีอยู่แล้วเข้า เข้าสังคมได้ดีนะคะ ปรับตัวเองเก่งนะคะ เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีฉลาดทางอารมณ์ปรับตัวทันยุคทันกระแสนะคะ นั่นคือตัวตนของชาวราศีกันย์ ไพ่ใบใบนี้บ่งบอกถึงนะคะ ความฉลาดทางอารมณ์บุคลิกนะคะ เป็นคนที่ปรับตัวเองเข้ากับคนได้ง่าย นั่นคือตัวตนของชาวราศีกันย์ นอกจากนี้ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงนะคะ ด้านจิตวิญญาณของชาวราศีกันย์ ด้านจิตวิญญาณของชาวราศีกันย์เป็นคนที่พูดจาหวานพูดจาดีค่ะนะคะ ตรงนี้เนี่ยแหละทำให้คุณได้เงินจากคำพูดคำจาของคุณนะคะ ฉะนั้นมีแต่คนรักคนชอบคุณค่ะ ฉลาดในการพูดฉลาดในการเข้าหา ผู้คนเขาเรียกว่าปรับตัวเองนะคะทันคนนั่นเองค่ะอ่ะและจิตวิญญาณคุณอยากจะสื่อสารอะไร นอกจากนี้ไพ่ใบนี้ยังหมายถึงเงินด้วย ผู้คนสังคมที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณค่ะนะข่าวดีกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเรื่องการเงินมาดูเรื่องแรกกันเลยค่ะ เรื่องของการเงินค่ะ ของชาวราศี กันค่ะ ข่าวการเงินของชาวราศีกัน การเงินคุณจะมาจากความสามารถของคุณนะคะ เปรียบเสมือนไพ่ใบนี้นะคะ คุณมักจะเป็นคนที่ไม่อยู่เฉยอยู่แล้ว ชอบการเรียนรู้พัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นการเงินช่วงนี้ค่ะนะคะ มาจากความสามารถของคุณเลยสิ่งที่คุณลงแรงไว้ คุณจะได้รับข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ ใครเป็นนักธุรกิจการค้าการขายนักลงทุนเดือนนี้คุณจะเห็นเม็ดเงินกำไรค่ะนะคะทยอยเข้ามาจากสิ่งที่คุณไปหว่านไว้ค่ะ หรือไปลงทุนไว้ค่ะ ใครเป็นลูกจ้างข้าราชการนะคะคุณเหนื่อยผู้หลักผู้ใหญ่เห็นผลงานคุณค่ะ ฉะนั้นคุณก็มีเกณฑ์มีข่าวดีเกี่ยวนะคะ เกี่ยวกับงาน ฉะนั้นงานบางครั้งคุณอาจจะทำงานนะ งานราษฎร์งานหลวงมีงานหลากหลายงานมาให้คุณได้ทำ บางทีคุณอาจจะได้ทำงานมากกว่าหนึ่งอย่างงานตัวเองนะคะ งานของนะคะ งานประจำนะคะ ฉะนั้นใครเป็นลูกจ้างก็มีเกณฑ์ข่าวดีเกิดขึ้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งผล กำไรนะคะจะเกิดขึ้นจากตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณนะคะ ฉะนั้นการเงินคุณจะมาจากความสามารถของคุณล้วนๆเลยช่วงนี้โดดเด่นมากเลย มาดูมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมช่วงนี้เป็นยังไงนะคะ คุณทำงานเกี่ยวกับคนเยอะๆนะคะอาจจะประสบความสำเร็จมากเลยช่วงนี้การเจรจาต่อรองใดๆนะคะ โดยเฉพาะใครที่เป็นนักธุรกิจจะประสบความสำเร็จค่ะนะคะ ฉะนั้นเนี่ยมีเกณฑ์ว่าคุณจะทำกำไรหรือเห็นเม็ดเงินจากผู้คนนะคะอ่ะในโดยเฉพาะงานที่เกี่ยวข้องกับการแก้ปัญหาช่วยเหลือผู้คน อย่างเช่นเป็นครูเป็นอาจารย์นะคะ ไปแก้ปัญหาให้คนหรือทำธุรกิจที่แก้ปัญหาให้คนนะคะนะคะ คุณจะเริ่มเห็นเงินเห็นเม็ดกำไรจากผู้คนนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้คุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนนะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ งานใดๆเจรจาต่อรองใดๆก็จะประสบความสำเร็จนะคะอ่ะมาดูในส่วนของนะคะ บุตรบริวารที่ทางของคุณบ้าง ช่วงนี้เป็นยังไงปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นในครอบครัวปัญหาอะไรที่คุณมีอยู่จะค่อยๆแก้ไขปัญหานั้นได้ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เกี่ยวกับถิ่นกำเนิดนะคะ ไพ่ใบนี้ ตกอยู่ในตำแหน่งถิ่นกำเนิด ฉะนั้นนะคะ คุณอาจจะมีปัญหาให้คิดให้วิตกกังวล มีปัญหาให้แก้ไข มีปัญหาที่จะต้องไปตัดสินใจนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ด้วยความฉลาดของคุณเป็นคนที่นะคะ ตัวคุณเองเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว เป็นคนทันคน เป็นคนที่เข้าใจสถานการณ์ ฉะนั้นคุณจะแก้ปัญหาสถานการณ์ในครอบครัวคุณได้ แก้ไขสถานการณ์ปัญหา ใดๆที่คุณเจอในครอบครัวคุณได้หมดเลย ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านไป นอกจากนี้ในถิ่นกำเนิดคุณหากมีประเด็นที่คุณกำลังเจอปัญหา อย่างเช่น บ้านเกิดของคุณอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องที่ทางก็จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะ ปัญหาต่างๆก็จะนะคะคลี่คลายและจบด้วยดีค่ะนะคะอ่ะมาดูในส่วนของความรักความสัมพันธ์ใครโสดอยู่เจอ มีเกณฑ์จะเจอคนที่นะคะรักคุณชอบคุณนะคะเกรงใจคุณนะคะฉะนั้นนะคะใครโสดอยู่มีเกณฑ์เจอคนที่บุคลิกดีนะคะมีความเมตตาอ่อนน้อมถ่อมตน หน้าที่การงานดีมีความมั่นคงมั่นใจในตัวเองค่ะจิตใจดีค่ะนะคะฉะนั้นคุณมีเกณฑ์จะเจอคนที่มีลักษณะบุคลิกเหมือนหญิงแกร่งเหมือนผู้หญิงนะคะเหมือนผู้หญิงที่แกร่งนะคะอ่ามีจิตใจที่ดีมีความเมตตานั่นเองนะคะคล้ายๆเหมือนแม่ของคุณนั่นแหละเนาะเหมือนแม่นะคะเหมือนแม่มีบุคลิกนะคะที่นิ่มนวลนะคะก็เอาใจใส่คุณก็ลองไปสังเกตดูก็แล้วกันมีใครที่โอ้โหเอาใจใส่คุณเป็นพิเศษเลยนะคะ สำหรับใครที่นะคะโสดอยู่จะมีเกณฑ์เจอคนลักษณะแบบนี้นะคะสำหรับใครที่มีความรักอยู่แล้วแฟนช่วงนี้เนี่ยโอ้โหตามใจคุณเป็นพิเศษนะคะเกรงใจคุณด้วยทำอะไรก็เกรงใจคุณรักคุณมากเลยนะ นอกจากนี้ใครที่แต่งงานกันแล้วความรักความสัมพันธ์ดีค่ะนะเกื้อหนุนช่วยเหลืออุปถัมภ์กันค้ำชุนกันนะแฟนก็นะคะเชื่อนะคะเขาเรียกว่าเชื่อฟังอยู่ในโอวาทของคุณค่ะนะคะความหมายของไพ่เนาะฉะนั้นความรักความสัมพันธ์ดีหมดเลยนะคะมาดูในเรื่องของการงานบ้างไพ่การงานเป็นไพ่ความรักเลยฉะนั้นใครที่โสดอยู่นะโอ้นะอาจารย์จะบอกว่าใครที่โสดอยู่นะใครที่ว่างงานอยู่ค่ะมีเกณฑ์จะเจองานที่ถูกใจเกิดขึ้นนะคะสำหรับใครที่ทำงานอยู่แล้วค่ะงานคุณจะมีความก้าวหน้าได้รับการร่วมมือจากทุกนะคะหน่วยงานเลยใครเป็นลูกจ้างข้าราชการก็ได้รับความร่วมมือนะผู้คนช่วยเหลือให้งานคุณลุล่วงไปด้วยดีมีแต่ความรักในการช่วยเหลืองานคุณในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะได้รับความร่วมมือทำให้งานคุณบรรลุเป้าหมายสำเร็จค่ะใครเป็นนักธุรกิจการค้าการขายค่ะงานคุณก็นะคะจะมีความเติบโตมีความก้าวหน้านะคะอ่าหุ้นส่วนดีค่ะลูกน้องทีมงานดีเกื้อหนุนช่วยกันทำงานเป็นทีมให้งานธุรกิจคุณประสบความสำเร็จนะคะอ่านี่ก็คือในเรื่องของงานมาดูไพ่สรุปกันค่ะ ตำแหน่งไพ่สรุปบ่งบอกเรื่องงานเงินความรักทุกอย่างราบรื่นในเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความสำเร็จของคุณเลยค่ะ มั่นคงนะมีแต่ข่าวดีเกิดขึ้นเงินก็มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องเงินก้อนเกิดขึ้น ส่วนงานก็มีความก้าวหน้ามีความมั่นคงนะคะ ส่วนเรื่องความรักค่ะก็ราบรื่นใครโสดก็เจอคนที่ถูกใจ คนที่มีความรักอยู่แล้วก็ดีนะคะก็เรียกว่าพัฒนา นะคะ พัฒนากันไปได้ดีสำหรับใครที่แต่งงานอยู่แล้วค่ะมีความ ความมีความมั่นคงในความรักนะคะ ครอบครัวที่ดีนะคะอ่ะนี่ก็คือในเรื่องของดาวอ่าในเรื่องของพลังไพ่ค่ะขออภัยนะคะมาดูในส่วนของดาวกันบ้างค่ะในส่วนของดาวอาจารย์จะมุ่งเน้นดูนะคะเป็นดาวจรนะคะดาวที่เดินเป็นหลักนะคะ อ่าดาวที่เดินค่ะจะมีเดินแบ่งด้วยกันสองช่วงนะคะช่วงระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดค่ะและหลังจากนั้นหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดจนถึงสิ้นเดือนค่ะอ่ะและส่งผลอะไรบ้างมาดูในช่วงแรกก่อนนะคะดาวที่เดินช่วงแรกค่ะมีดาวนะคะดาวจันทร์ค่ะเป็นดาวจันทร์ที่เดินตกอยู่ในลาภะโชคลาภการเงินนะคะและเล็งไปที่ดาวพระเสาร์นะคะส่งผลด้านอะไรดูเรื่องแรกก่อนเลยค่ะ เรื่องการเงินของชาวราศีกันค่ะเงินจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้คนช่วงนี้ค่ะคุณจะมีเสน่ห์เป็นพิเศษทำอะไรก็มีแต่การได้รับการช่วยเหลือจากผู้คนโชคลาภก็จะเข้ามาจากความมีเสน่ห์โชคลาภก็จะมาจากคนอุปถัมภ์นะคะอ่าช่วงนี้คุณอาจจะทำงานเหนื่อยหน่อยได้เงินมาแต่ก็คุ้มหรอกได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำเป็นก้อนฉะนั้นช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงของการลุยค่ะอย่าไปคิดมากนะคะฉะนั้นเงินโชคลาภจะมาจากอะไรบ้างมาจากบุตรบริวารโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะและนะคะอ่าความคิดของคุณตัวคุณเองด้วยนะคะฉะนั้นโชคลาภจะมาพร้อมกับอสังหาริมทรัพย์มาจากนะคะมีเกณฑ์รับมรดกด้วยมีเกณฑ์รับอสังหาริมทรัพย์ทรัพย์สินด้วยนะคะโชคลาภมาพร้อมกับทรัพย์สินนะคะนอกจากนี้ค่ะโชคลาภยังเกี่ยวข้องกับดาวพระศุกร์ดาวการเงินด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าจะมาจากไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของคุณนะคะเนื่องจากชาวราศีกันเป็นคนที่ฉลาดอยู่แล้วปรับตัวเองได้จากทุกกระแสอยู่แล้วฉลาดทางอารมณ์ปรับตัวเองได้นะคะและก็ทันยุคทันกระแสนะคะฉะนั้นชาวราศีกันมักจะนะคะมักจะคิดหนทางหาหนทางให้ได้เงินชอบการเรียนรู้ไม่ชอบอยู่นิ่งอยู่แล้วฉะนั้นดาวพระศุกร์ดาวแห่งการเงินนะคะและก็เป็นดาวนะคะในเรื่องของการใช้จ่ายด้วยนะคะฉะนั้นหมายความว่าชาวราศีกันมีเกณฑ์ที่คุณจะมีเงินเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะเล็งไปที่ดาวพฤหัสเป็นดาวราชาโชคและเป็นดาวแห่งบุญเก่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะตกอยู่ในมรณะแต่ยังไงก็แล้วแต่แม้จะตกอยู่ในมรณะนะคะก็เป็นดาวราชาโชคสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ฉะนั้นสิ่งสำคัญเลยชาวราศีกันอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานตามกำลังของคุณค่ะนะคะในช่วงนี้ค่ะก็ถือว่าเดือนธันวาเป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะบุญที่ง่ายที่สุดไม่ต้องเสียเงินเลยคือการ บวชใจคุณเองก็นั่นก็คือการสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิค่ะ บุญนี้อยู่ในพระไตรปิฎกนะคะ บอกว่าสมาธิเนี่ยบุญยิ่งกว่าการให้ทานอีกนะคะ เพราะเวลาเรามีสมาธิเราก็ไม่ประมาทตัดสินใจก็ไม่ผิดพลาดนั่นเองนะคะ ฉะนั้นทำบุญที่ง่ายที่สุดค่ะ สวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิค่ะ เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์บุญบารมีเก่าคุณค่ะนะคะ จะปกปักรักษาคุ้มครองคุณมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นแม้จะตกมรณะบุญเก่าคุ้มครอง และก็ความฉลาดของคุณ ความฉลาดของคุณปรับตัวเองได้นะคะ และตกอยู่ในราชาโชคยังไงก็นะคะ ก็ก็ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ค่ะ สิ่งใดๆที่จะเกิดนะคะ มันก็จะนะคะ ผ่านผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะนะคะอ่ะฉะนั้นการเงินค่ะ มาจากอะไร มาจากไอเดีย มาจากบุญเก่า นอกจากนี้เล็งไปที่อะไรอีกนะคะ เล็งไปที่ดาวพระเกตดาวมฤตยูนะคะ โดยเฉพาะหากคุณทำงานต่างประเทศ ทางไกลนะคะ ลงทุนต่างประเทศหรือทำธุรกิจต่างแดนนะคะ รวมถึงตัวคุณเองไปทำงานต่างแดนหรือทำงานเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาหรือต่างถิ่นนะคะ จะประสบความสำเร็จหรือรุ่งรุ่งเรืองนะคะ ค่อนข้างสูงเลยนะคะ ฉะนั้นการเงินของคุณจะมาจากต่างแดนทางไกลการลงทุนและรวมถึงเทคโนโลยีออนไลน์ เพราะดาวมฤตยูยังหมายถึงเทคโนโลยีออนไลน์ด้วยเล็งมาที่การเงินนะคะ ฉะนั้นหมายความว่าการเงินคุณค่ะ ใครทำธุรกิจการค้าการขายที่มีเทคโนโลยีออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องคุณจะเห็นเงินเป็นกอบเป็นกำและยังหมายถึงดิจิตอลด้วย ใครเป็นนักลงทุนนักเก็งกำไรมีเกณฑ์รับเงินเป็นกอบเป็นกำในช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จะเห็นกำไรเกิดขึ้นในเดือนนี้ด้วยนะคะอ่ะนอกจากนี้ค่ะมาดูต่อยังไงก็แล้วแต่อย่าประมาทนะคะ อย่าประมาทคุณอาจจะมีเกณฑ์รายจ่ายออกด้วยเช่นเดียวกันค่ะมีรายได้มาก็อาจจะมีรายจ่ายออกไปด้วย ฉะนั้นวางแผนรัดเข็มขัดไว้ก่อนค่ะ ไม่ประมาทค่ะรายได้เข้ามาเราก็จ่ายตามงบประมาณเราอะไรไม่ใช่งบที่เราตั้งไว้เราอย่าเพิ่งจ่ายนะคะ ไม่ประมาทการใช้จ่ายค่ะ เมื่อเราทำบัญชีรายรับรายจ่ายค่ะ เราก็แน่นอนค่ะ คุณมีเงินเก็บแน่นอนค่ะนะคะ วางแผนไว้ค่ะอ่ะ นี่ก็คือในเรื่องของการเงินใครเป็นนักธุรกิจการค้าการขายหรือเป็นลูกจ้างข้าราชการมีเกณฑ์มีรับเงินก้อนเกิดขึ้นด้วยในดวงชะตานะคะอ่ะสรุปก็คือเงินมาจากอะไรมาจากไอเดียความคิดสร้างสรรค์คุณมาจากต่างแดนมาจากต่างภาษาต่างถิ่นเทคโนโลยีออนไลน์นะคะและมาจากบุญเก่าคุณฉะนั้นหมั่นสวดมนต์ไหว้พระทำบุญทำทานไว้ค่ะเพื่อไปจูนไปดึงบุญที่บุญกับบุญมันจะไปจูนกันค่ะก็ทำให้คุณได้รับผลลัพธ์แบบลาภลอยฉับพลันหรือแบบไม่คาดฝันได้นะคะ มาดูต่อค่ะมีดาวอาทิตย์ดาวอังคารหนุนนะคะก็เรียกว่าหนุนดาวการเงินคุณด้วยนะคะอ่ะ ซึ่งดาวอาทิตย์หมายถึงดาว นะคะแสงสว่างจ้าโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับคุณด้วยทำให้คุณเห็นเป็นโอกาสทำเงินทำทองและการขยายค่ะนะคะฉะนั้นการเงินจะมาจากการขยายกิจการของคุณโอกาสใหม่ที่เข้ามาเห็นเป็นเงินเป็นทองให้กับคุณค่ะการเริ่มต้นใหม่ด้วยนะคะและมีดาวอังคารเป็นดาวแห่งเจ้านะคะเจ้าปัญญาขยันคนช่วยหนุนฉะนั้นคุณ ดาวอังคารเนี่ยข้อดีคือทำอะไรเป็นระบบนะคะและก็จะโฟกัสสิ่งนั้นฉะนั้นคุณก็มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในการรวยนะคะขยันแล้วรวยขยันแล้วเห็นเม็ดเงินนั่นเองนะคะส่วนดาวพระพุธค่ะดาวพระพุธตกอยู่ในพันธุนะคะตกอยู่นะคะในส่วนของญาติพี่น้องเกื้อหนุนช่วยเหลือในเรื่องการเงินใครมีปัญหาการเงินได้รับการอุปถัมภ์ช่วยเหลือจากญาติพี่น้องครอบครัวด้วยนะคะนี่ก็คือในช่วงแรกในเรื่องของการงานนะคะการงาน ของชาวราศีนะคะกันเนี่ยนะคะตกอยู่ในนะคะกัมมะเนี่ยมีดาวประจำการงานนะคะเป็นดาวพระพุธเช่นเดียวกันเล็งมาที่พันธุนะคะญาติพี่น้องนะคะและก็โอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆฉะนั้นการงานของชาวนะคะราศีกันค่ะนะคะก็จะไปเกี่ยวข้องนะคะคือดาวพระพุธดาวพระศุกร์ดาวพระเกตุนะคะและก็ยังโยงไปถึงดาวราหูด้วยนะคะเล็งมาที่ดาวอาทิตย์ดาว อังคารด้วยนะคะฉะนั้นหมายความว่าไงหมายถึงชาวราศีกันค่ะการงานคุณจะมีความก้าวหน้ามีชื่อเสียงเกียรติยศมีผู้คนอุปถัมภ์มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ฉะนั้นใครว่างงานเจองานที่ถูกใจเพราะดาวอาทิตย์หมายถึงเริ่มต้นใหม่โอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะเกิดขึ้นบางคนอาจจะเปลี่ยนงานฉับพลันบางคนอาจจะได้งานใหม่บางคนย้ายงานใหม่นะคะอ่าสำหรับใครที่เป็นลูกจ้างข้าราชการบางคนเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วแต่ชะตาบุญของแต่ละคนนะคะอ่าฉะนั้นเกณฑ์นะคะดาวอาทิตย์มันจะหมายถึงเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งโอกาสใหม่ได้สิ่งใหม่นะคะและยังหมายถึงอำนาจวาสนาฉะนั้นก็หมายความว่าอาจจะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้หมดเลยนะคะนอกจากนี้ใครทำงานในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายฉะนั้นก็มีเกณฑ์มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักเพราะเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้นะคะโซเชียลมีเดียก็สามารถทำให้คุณดังในค่ำคืนได้นะคะฉะนั้นใครเป็นพ่อค้าแม่ขายก็มีเกณฑ์ขยายกิจการไปทั่วโลกเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นทางไกลต่างประเทศค่ะและโดยเฉพาะคุณใช้เครื่องมือคือเทคโนโลยีก็จะประสบความสำเร็จมากขึ้นในเรื่องของการงานสำหรับในเรื่องของความรักค่ะปัตตนิตกอยู่ในราหูเลยนะคะใครโสดอยู่มีเกณฑ์เจอคู่ครองต่างถิ่นต่างประเทศทางไกลค่ะสำหรับใครที่มีความรักอยู่แล้วช่วงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรักค่อนข้างสูงนะคะถ้าเกิดคุณโฟกัสด้านบวกๆด้านดีๆค่ะการตัดสินใจความรักคุณก็จะไปในทิศทางที่ดีแต่ถ้าเกิดคุณโฟกัสนะคะคุณกำลังเจอเรื่องราวคุณโฟกัสที่นะคะ ไม่เอาแล้วความรักเนี้ยฉันขอจบมันก็จะจบตามที่คุณโฟกัสเลยนะคะ เพราะเรื่องคู่ครองอยู่ที่คุณตัดสินใจเลยมันตกนะคะราหูเนี่ยอยู่ที่ตัวคุณกำหนดเลยนะคะ ถ้าคุณนะคะคนรักคนนี้ใช่แหละฉันจะใช้ชีวิตความรักคุณก็จะมีการพัฒนาดีขึ้นดีขึ้นนะคะอ่ะสำหรับใครที่คบกันอยู่สำหรับใครที่คาราคาซังเจอปัญหาคุณจะคลี่คลายฉะนั้นให้คุณตั้งสติไว้ค่ะนะคะถ้าช่วงที่คุณกำลังเจอปัญหาค่ะอะไรก็แล้วแต่ตั้งสติไว้สวดมนต์ไหว้พระค่ะทำให้จิตคุณสงบก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจด้วยอารมณ์ ตัดสินใจด้วยสติและสมาธิไว้ค่ะและคุณจะเห็นทางออกคุณก็จะแก้ปัญหาสิ่งนั้นได้ค่ะ สำหรับใครที่มีครอบครัวนะคะความรักอยู่แล้วช่วงนี้เป็นยังไงมีเกณฑ์นะคะเรื่องความรักของคุณทั้งสองค่ะมีความมั่นคงมีความก้าวหน้ามีเกณฑ์ที่จะขยายมุฟตัวเองหรือครอบครัวคุณไปอยู่ต่างถิ่นหรือทางไกลนะคะหรือรวมถึงนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะอาจจะมีการนะคะชวนกันไปทำบุญชวนกันไปท่องเที่ยวหรือทำอะไรกิจกรรมร่วมกันได้นะคะนั่นก็คือในเรื่องของอิทธิพลของความรักฉะนั้นข้อดีของดาวราหูโฟกัสด้านไหนคุณก็จะประสบความสำเร็จด้านนั้นโฟกัสด้านบวกก็หมายความว่าความรักคุณก็จะมีแต่เรื่องดีๆแต่ถ้าโฟกัสด้านที่นะคะโอ้คุณไม่อยากให้มันเกิดเลยคือด้านลบๆตรงนี้ให้ระมัดระวัง ค่ะอ่ะนี่ก็คืออิทธิพลของดาว นอกจากนี้ค่ะมีดาวพระเสาร์ต้องระวังการคิดมากการวิตกกังวลด้วยนะคะเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับ นะคะงานก็ดีค่ะเล็งมาที่งานด้วยนะคะและก็นะคะเงินด้วยนะคะให้ระวังการคิดมากและรวมถึงคู่ครองด้วยนะคะอย่าไปคิดมากค่ะนะคะถ้าวันนี้คุณเครียดอยู่ก็ลองพักผ่อนดูค่ะพักผ่อนสวดมนต์หรือชวนแฟนคุณไปทำบุญด้วยกันนะคะและก็พักผ่อนบ้างสวดมนต์ไหว้พระจะช่วยเรื่องการคิดมากนะคะนี่ก็คือในช่วงแรกค่ะมาดูช่วงที่สองค่ะช่วงที่สองหลังวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะดาวพระศุกร์ค่ะมีการเดินหน้าไปอยู่ในภพสหัชชะนะคะก็คือมิตรสหายเพื่อนฝูงสังคมส่งผลด้านอะไรการเงินคุณค่ะจะได้มาจากเพื่อนฝูงสังคมเกื้อหนุนช่วยคุณได้เงินเจรจาต่อรองอะไรก็ประสบความสำเร็จค่ะนอกจากนี้ดาวอาทิตย์ดาวอังคารเดินหน้าไปอยู่ในพันธุญาติพี่น้องโอกาสนะคะฉะนั้นใครมีญาติพี่น้องอาจจะช่วยเหลือเกื้อหนุนในหน้าที่การงานคุณหรือช่วยอุปถัมภ์คุณนะคะในช่วงเดือนนี้อาจจะมีโชคลาภจากญาติพี่น้องรวมถึงนะคะอ่ะนะคะอ่ะโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆนะคะที่เกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องคุณหรือนะคะการได้รับการช่วยเหลือนะคะนอกจากนี้ดาวพระพุธค่ะเดินถอยหลังมาอยู่ในตำแหน่งสหัสนะคะและก็มีดาวพระศุกร์บวกกันไปแล้วเป็นตัวเลขที่ดีค่ะส่งผลด้านอะไรนะคะ ส่งผลด้านนะคะการคิดของคุณเนี่ยแหละที่จะนะคะเขาเรียกว่าฉลาดในการที่จะพูดจาฉลาดที่จะไปเจรจาต่อรองให้นะคะให้คุณประสบความสำเร็จนะคะเพราะดาวพระพระพุธคือการพูดดาวพระศุกร์คือนะคะความฉลาดเฉลียวฉลาดนะคะและก็ปฏิภาณไหวพริบนะคะและก็ดาวแห่งการเงินฉะนั้นการเงินของคุณจะมาจากการพูดของคุณค่ะนะคะฉะนั้นคุณไปพูดเจรจากับผู้คนก็จะทำให้คุณประสบความสำเร็จเห็นเงินเป็นกอบเป็นกำหรือนะคะใครทำงานเกี่ยวกับการพูดค่ะก็จะประสบความสำเร็จค่อนข้างสูงนะจะทำให้คุณเห็นเงินนะคะก้อนเกิดขึ้นนะคะฉะนั้นเนี่ยนะคะใครค้าขายที่เกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะๆคุณจะทำเงินเป็นกอบเป็นกำหรือทำกำไรได้หรือขายของดิบดีเลยช่วงนี้นะคะนี่ก็คืออิทธิพลของดาวนะคะสรุปภาพรวมนะคะในเรื่องของงานเงินความรักในช่วงตลอดทั้งเดือน ธันวาคมนี้ของชาวราศีกันย์นะคะของการงานเลยชาวราศีกันย์ค่ะนะคะจะมีโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะใครเป็นลูกจ้างข้าราชการมีเกณฑ์เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งใครตกงานมีเกณฑ์ได้รับข่าวดีเรื่องการงานนะคะผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูนะคะมีเกณฑ์มีชื่อเสียงเกียรติยศนอกจากนี้ด้านการงานคุณจะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์มีโอกาสใหม่เข้ามาฉลาดนะคะอยากเรียนรู้ช่วงนี้คุณจะอยากเรียนรู้อยากจะขยายกิจการฉะนั้นงานคุณจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างถิ่น ทางไกลจะรุ่งเรืองนะคะจะมีเกณฑ์ไปทำงานต่างประเทศจะมีเกณฑ์ไปทำงานที่เกี่ยวข้อง ต่างถิ่นทางไกลหรือต่างประเทศนะคะและจะประสบความสำเร็จสูงโดยเฉพาะใครทำงานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีจะประสบความสำเร็จนะคะบางทีอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังไปเลยนะคะนอกจากนี้เรื่องการเงินมีโชคมีลาภผู้คนอุปถัมภ์นะคะฉะนั้นการเงินจะมาจากตัวคุณเองมาจากคนอุปถัมภ์มาจากมิตรสหายค่ะเพราะจะมีโอกาสใหม่ๆนะคะเกี่ยวกับการพูดของคุณและทำให้คุณมีเงิน นะคะจากผู้คนด้วยนะคะนี่ก็คือในเรื่องของการเงินโชคลาภจากบุญเก่าคุณด้วยนะคะยังไงก็แล้วแต่ข้อระวังนะคะก็ระวังระวังการคิดมากระวังเรื่องราหูเราโฟกัสด้านลบๆมันก็จะดึงดูดสิ่งไม่ดีเข้ามานะคะตรงนี้ก็ต้องระวัง มิตรสหายคนที่จะเข้ามาหาคุณก็อย่าไปไว้ใจคนค่ะ อ่ะให้ตรวจทานดีๆใครชวนให้ลงทุนใครชวนให้ทำอะไรที่คุณไม่มีความรู้ศึกษาหาข้อมูลก่อนนะคะใครชวนบอกว่ารวยรวยทำสิ่งนี้รวยนะคะอย่าเพิ่งเชื่อค่ะนะคะตรวจทานดีๆค่ะนะคะอย่าเพิ่งไปตามที่เขาบอกนะคะใจเย็นๆไว้ค่ะหา หาผู้คนปรึกษาค่ะหาคนปรึกษาก่อนถ้าไม่แน่ใจเนาะอย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายๆนะคะนี่คือข้อระวังและให้ระวังการใจร้อน โมโหด้วยนะคะเพราะอิทธิพลของดาวอาทิตย์นั่นเองค่ะนี่ก็คือจุดที่ต้องระวังและจุดด้านบวกๆนะ ของชาวราศีกันย์ค่ะนี่ก็คือการพยากรณ์สำหรับ คลิปในวันนี้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ร่วมแสดงความคิดเห็นเพื่อเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ทำคลิปต่อไปกันนะคะอาจารย์จะปิดท้ายด้วยนะคะอ่ะคอร์สออนไลน์นะคะสำหรับท่านใดที่อยากหารายได้เสริมอยากที่จะมีรายได้เพิ่มเติมนะคะและชอบการดูดวงมากชอบนะคะชอบเสริมไพ่ยิปซีค่ะนะคะอาจารย์เองก็เริ่มดูดวงนะคะดูดวงคือนะคะไปดูกับคนอื่นนะคะและก็ผันตัวเองมาเป็นนักพยากรณ์เพราะอยากหารายได้เสริมค่ะครั้งแรกๆนะคะอยากหารายได้เสริมอยากหาเงินมากกว่าหนึ่งทางเพราะสิ่งสำคัญเลยเราต้องมีรายได้หลายทางไว้ก่อนค่ะเพราะถ้าทางที่หนึ่งรายได้ไม่มีเรายังมีรายได้ที่สองค่ะฉะนั้นเนี่ยนะคะหัวใจถ้าเราชอบสิ่งไหนให้ทำสิ่งนั้นสำหรับคอร์สเนี่ยเหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ชอบดูดวงเหมาะกับคนที่ชอบ นะคะพยากรณ์นะคะหรืออยาก มาอยากจะหารายได้เสริมนะคะซึ่งคอร์สนี้ค่ะสอนด้วยกันสามหลักสูตรค่ะเพราะยุคนี้นะคะเป็นยุคดิจิตอลค่ะทำงานออนไลน์เป็นงานที่ง่ายมากมีแค่มือถือเครื่องเดียวคุณก็สามารถหารายได้ได้นะคะยุคนี้ค่ะรายได้ที่หนึ่งเลยคือดูดวงรายได้ที่สองคือคุณสามารถที่จะนะคะเป็นครูนะคะเป็นอาจารย์สอนคนได้ด้วยนะคะเวลาคุณทำอาชีพหมอดูไปนานๆคุณก็สามารถสอนคนนี่แหละรายได้ตัวนี้จะทำให้คุณมีรายได้หลักห้าจนถึงหลักหกหลักเจ็ดได้นะคะจากประสบการณ์อาจารย์เนี่ยสอนคนในครั้งแรกของอาจารย์เลยจับหลักหกจนถึงหลักเจ็ดได้จากการสอนคนไปหลักร้อยคนนะคะและนอกจากนี้ค่ะรายได้ที่สามของคุณค่ะในยุคนี้เป็นยุคดิจิตอลคุณมาทำคลิปคุณก็มีรายได้ค่ะค่าโฆษณาค่านะคะค่านะคะค่าเขาเรียกว่าค่าโฆษณาค่าดาวคะแนนต่างๆค่ะนะคะช่อง YouTube อาจารย์ทำช่อง YouTube ค่ะนะคะอาจารย์มาทำในช่องนี้ยังไม่ถึงปีเลยก็สามารถทำรายได้ ต่อเดือนนะคะขั้นต่ำหลักห้าเลยนะคะนี่คือรายได้ที่ นะคะคุณก็สามารถสร้างได้ค่ะบางทีอาจจะมากกว่าเงินเดือนประจำของ นะคะเพื่อนๆก็ได้นะคะเพราะมันหลักห้าต่อเดือนนะคะ นอกจากนี้ค่ะ ยังมีรายได้อื่นๆอีกหลากหลายช่องทางสิ่งที่อาจารย์พูดอยู่เนี่ยก็คืออยู่ในคอร์สที่อาจารย์จะสอนค่ะในคอร์สเนี่ยมีสอนสามหลักสูตรหลักสูตรแรกสอนเรื่องไพ่ยิปซีตั้งแต่พื้นฐานจนเทคนิคการอ่านหลักสูตรที่สองเนี่ยแหละจะสอนคุณทำงานออนไลน์การเป็นครูสอน นะคะการเป็นครูนะคะจัดคอร์สออนไลน์สอนแบบไหนและนะคะสอนเทคนิคนะคะเขาเรียกว่าแก่นวิธีที่จะทำ นะคะทำออนไลน์ผ่านโซเชียลมีเดียค่ะผ่านช่อง YouTube ภายในหนึ่งเดือนให้คนติดตาม หนึ่งพัน คนนะคะอาจารย์จะสอนเทคนิคพิเศษจากประสบการณ์ของอาจารย์ตอนที่ทำช่อง YouTube ใหม่ๆนะคะรวมถึง Facebook อาจารย์ก็ทำ Facebook ก่อนนะคะแล้วก็มาตามด้วย YouTube ค่ะนะคะก็จะสอนเทคนิคค่ะที่จะทำให้คนติดตามคุณภายในหนึ่งเดือน หนึ่งพัน คนแบบไหนซึ่งสอนอยู่ในคอร์สออนไลน์นอกจากนี้ก็จะสอนวิธีการนะคะทำเงินแสนนะคะต่อเดือนให้กับคุณจากประสบการณ์ของอาจารย์ซึ่งจะสอนอยู่ในคอร์สด้วยค่ะ นอกจากนี้ค่ะนะคะ ก็จะมีหลักสูตรที่สามสอนเรื่องจิตวิญญาณของไพ่ยิปซีให้ด้วยนะคะ นี่คือสามหลักสูตรนะคะ ลงทุนความรู้ลงทุนครั้งเดียวติดตัวเราไปตลอดชีวิต แม้เราไม่ทำงานประจำคุณก็สามารถเป็นนักพยากรณ์ได้ เพราะในยุคนี้ค่ะหมอดูนะคะ มาทำงานออนไลน์เยอะแยะ โดยเฉพาะในช่อง YouTube จะเห็นว่าหมอดูเยอะมากและมันสามารถจับเงินเป็นหลักห้าจนถึงหลักหกได้เลยนะคะ ซึ่งรายได้เป็นแบบ passive income ด้วยคุณเหนื่อยแค่ทำคลิปเองนะคะ และบางทีหมอดูหลายท่านค่ะไม่รับดูดวงส่วนตัวเลยนะคะทำเฉพาะคลิปอย่างเดียวเลย เพราะมันได้รายได้ง่ายกว่านะคะนี่ก็คือยุคดิจิตอลค่ะที่คุณสามารถมีลูกค้าทั่วโลกและ รายได้ของคุณมีทุกเดือนเหมือนเงินประจำของคุณเลยนะคะและก็เป็นรายได้ที่คุณทำอิสระ คุณจะทำเมื่อไหร่ก็ได้อยู่ที่คุณจะจะทำมันเลยค่ะนะคะ นี่คือนะคะลงทุนความรู้ติดตัวไปตลอดชีวิตค่ะหากใครสนใจอยากหารายได้เสริมนะคะ และอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับคอร์สออนไลน์สอนอะไรบ้าง ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ